สวัสดี ทักทายสมาชิกเบนเทบอลทุกคนทุกท่านครับเรากลับมาเจอเจอกันวันนี้ครับ กลางสัปดาห์อังคารที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับไล่เลียงดูโปรแกรมฟุตบอลวันนี้น่าสนใจมากครับหลักๆจะเป็นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟนัดแรกมี สี่ คู่แต่หน้าคลิปหน้าช่องวันนี้เบนคัดสรรและนำมาเสิร์ฟให้แบบเน้นๆหนักๆกันอีกเช่นเคยเลือกมาให้ สาม ทีมที่น่าเลือกเชียร์ครับก่อนที่เราจะไป ว่ากันในบทความวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆในหน้าคลิปในหน้าช่องครับเบนฝากสมาชิกทุกคนทุกท่านไว้ด้วยครับสำหรับท่านใดไม่อยากพลาดโอกาสดีๆสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลก่อนใครอยากให้ทุกท่านอยากให้ทุกคนเปิดใจและเข้ามาอยู่ด้วยกันนี่คือครอบครัวฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยและนี่คือครอบครัวฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยการันตีได้เลยครับสมาชิกตอนนี้นะครับแตะไปถึง สี่สิบเค เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมถ้าอยากให้เบนรักษาผลประโยชน์ให้กับความสะดวกสบายชายคนนี้ยังชัดเจนจริงใจตรงไปตรงมาเสมอง่ายนิดเดียวครับทุกคนทุกท่านครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์เบนเขียนคำอธิบายไว้ให้แบบชัดเจนให้พี่น้องสมาชิกทุกท่านทุกคนเสียเวลานิดนึงอ่านคำบรรยายอ่านคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์และทุกคนทุกท่านจะเจอประตูสู่ความสำเร็จส่วนพี่ยูแอปแดงเบนขึ้นให้ตลอดตรงหน้าจอมุมนี้นะครับดู add เพิ่มเพื่อนและก็ทักเข้ามามาเข้าบ้านกับเบนซ์แบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับและฝากทุกท่านทุกคนกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่เบนซ์จะนำมาวิเคราะห์บทความวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลดีๆให้กับทุกคนทุกท่านครับผมอ่ะเพื่อไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้เราไปมอง สาม คู่ สาม ทีมที่เบนซ์คัดสรรและนำมาเสิร์ฟให้แบบเน้นๆหนักๆในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟนัดแรกเบนซ์ขอโฟกัสคู่นี้ก่อนครับจะเป็นเจ้าบ้านอย่างบูรุเซียดอร์ทมุนด์จากบุนเดสลีกาเยอรมันครับวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของอาตาลันตาสำหรับฟุตบอลคู่นี้ก่อนเกมเขามองเป็นดอร์ทมุนด์ครับความได้เปรียบวันนี้คือการเล่นในบ้านตัวเองโจทย์เปิดมาเหนือกว่าอาตาลันตาเล็กน้อยเท่านั้นคือถ้าหลุดออกเสมอดอร์ทมุนด์ตัวชาไปหนึ่งข้างเท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปสำหรับคู่นี้เบนอยากให้เชียร์ทั้งสองฝั่งเลย อยากให้เชียร์ทั้งดอร์ทมุนด์และอยากให้เชียร์ทั้งอาตาลันตาให้ช่วยกันทำประตูเยอะๆก็เพียงพอมองโอเวอร์สกอร์เต็มเวลาครับการันตีจบ เก้าสิบ นาทีมี สาม ประตูให้รับชมครับทั้งคู่ทั้งดอร์ทมุนด์และอาตาลันตาอยู่ในช่วงฟอร์มที่โคตรดีช่วงฟอร์มที่ขาขึ้นเอามาคุณภาพเกมรุกตอนนี้กำลังมีความมั่นอกมั่นใจดอร์ทมุนด์นัดล่าสุดในลีกคือการถล่มไมน์ศูนย์ห้ามา สี่ ประตูต่อศูนย์ส่วนทางฝั่งอาตาลันตานะครับผลงานล่าสุดก็แจ่มเหมือนกันครับคือการบุกไปเยือนลาซิโอและชนะลาซิโอมา สอง ประตูต่อศูนย์วัดกันจริงๆคุณภาพเกมรุกดีทั้งคู่และนัดนี้จะเป็นนัดที่มันวัดกันปอนต่อปอนบอลค่อนข้างที่จะคู่ขี้สูสีแต่โอกาสที่จะทำสกอร์กันเยอะมีมากๆครับแนะนำเชียร์สูงเต็มเกมโอเวอร์สกอร์เต็มเวลาสวยจัดๆและสวยมากๆครับ ว่ากันต่อนะครับอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจรอบเวลาตีสามจะเป็นเจ้าบ้านอย่างโมนาโกครับวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมงก่อนเกมเขายกให้กับปารีสครับวันนี้ถึงจะเป็นการรับบทออกมาเป็นเกมเยือนแต่ลีกเอิงชนลีกเอิงครับวันนี้เปิดโจทย์มาเหนือกว่าโมนาโกค่อนข้างเยอะมากครับทุกคนทุกท่านครับ คือวันนี้ปารีสต้องบุกไปบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างถึงสองประตูครับใครจะจิ้มหวานและเฮเต็มสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปบวกกับกระแสต่างประเทศ เบนแนะนำเชียร์โมนาโกครับภาพรวมต่างๆวันนี้ ภายในเก้าสิบนาทีถ้าโมนาโกจะแพ้เล่นในบ้านจะแพ้จริงๆแพ้ไม่เกินโจทย์ไม่เกินกำแพงที่ปารีสเปิดมาไม่ว่าจะเป็นผลงานช่วงนี้หรือ Head to Head ที่จะเจอกันถ้าเรามองด้วยชื่อชั้นทีมชื่อชั้นนักเตะอาจจะเป็นปารีสที่ดูดีกว่าแต่ทุกคนอย่าลืมว่าช่วงหลังๆมาปารีสเริ่มมีปัญหาภายในกันอีกแล้วไม่ว่าจะเป็นหาการให้สัมภาษณ์ของนักเตะนัดล่าสุดอย่างอุสซานเดมเบเล่และหลุยส์อินิเก้ในการแพ้แลนมาสามประตูต่อหนึ่งวัดกันจริงๆครับผลงานของปารีสก็ไม่ได้ย่ำแย่แต่พอมีปัญหาภายในมันก็เชื่อมมาจากปัญหาภายนอกทำให้ผลผลงานในสนามก็เริ่ม drop ลงไปเยอะซึ่งมันแตกต่างกับโมนาโกยิ่งเล่นยิ่งดีนะช่วงเวลาปัจจุบันนัดล่าสุดก็เปิดบ้านถล่มนองไปสามประตูต่อหนึ่งคุณภาพเกมลุกเริ่มดุดันมากขึ้นกับโจทย์และแนวต้านวันนี้ปารีสเปิดมาโอกาสที่จะชนะก็มีแต่เบนยังมองว่าน้อยแนะนำเชียร์โมนาโกเล่นในบ้านถิ่นฐานตัวเองวันนี้ถ้าจะแพ้แพ้ไม่เกินโจทย์ไม่เกินกำแพงที่ปารีสเปิดมา ปิดท้ายสวยๆรอบเวลาตีสามยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจครับเป็นการย้ำแค้นย้ำชัยหรือล้างแค้นล้างชัยก็ว่ากันไปครับเจ้าบ้านอย่างเบนฟิก้าครับวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดครับก่อนเกมเขายกให้มาดริดครับวันนี้ด้วยโจทย์และแนวต้านเปิดมาเหนือกว่าเบนฟิก้าพอประมาณคือวันนี้มาดริดต้องบุกไปบังคับชนะสถานเอียวค่อยจะยิ้มหวานและเฮเต็มสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนแนะนำเชียร์เรอัลมาดริดครับจะเป็นนัดที่ล้างตาโอกาสจะบุกมาเบียดชนะเบนฟิก้ามีเหมือนกันครับนัดล่าสุดทุกคนก็รู้แล้วครับเป็นนัดสุดท้ายรอบลีกเฟสรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเล่นในบ้านเบนฟิก้าเป็นเบนฟิก้าที่ชนะเรอัลมาดริดมาสี่ประตูต่อสองลูกสี่นะครับเป็นผู้รักษาประตูของเบนฟิก้าเข้ามาหม่งทำประตูชัยและให้เบนฟิก้าเข้ามาในรอบเพย์ออฟได้วัดกันจริงๆครับมาดริดช่วงหลังไม่เคยชนะเบนฟิก้าได้เลยแต่วันนี้เบนมีความมั่นอกมั่นใจมากว่า เรอัลมาดริดยังไงก็เป็นเรอัลมาดริดครับยังเป็นหนึ่งในตองอูในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคุณภาพเกมอาจจะมี drop ลงไปบ้างในช่วงหลังๆแต่นัดล่าสุดครับคุณภาพเกมรุกเริ่มดุดันอีกครั้งครับคือการเล่นในบ้านถล่มเรอัลโซเซดัดมาสี่ประตูต่อหนึ่งมาเจอเจอกับเบนฟิก้าน่าจะเตรียมความพร้อมมาดีและอีกหนึ่งจุดที่นะครับน่าจะมีประเด็นสำคัญและมีปัจจัยหลักสำคัญเหมือนกันคือแบ็คขวาอย่างเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนหายจากอาการบาดเจ็บนัดล่าสุดลงมาก็แอสซิสต์นัดนี้มีโอกาสที่จะออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงมาวัดกันจริงๆนัดนี้จะเป็นนัดที่ล้างตาแนะนำเชียร์ทางเรอัลมาดริดถึงจะเป็นการรับบทออกมาเป็นเกมเยือนแต่จะบุกไปเบียดชนะเป็นอย่างน้อยนี่คือสามทีมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟนัดแรกที่เป็นคัดสรรและนำมาเสิร์ฟให้เดี๋ยวที่เหลือนะครับเน้นหนักๆจัดเต็มๆบอลนอกกระแสเราไปว่ากันต่อในครอบครัวฟุตบอลของเราก็แล้วกันย้ำเหมือนเดิมนะครับสามทีมเน้นนี้เอาไปแยกเน้นทุกทีมการันตีกำไรจะประกอบไปด้วยสูงดอร์ทมุนด์เจออาตาลันตาโมนาโกและก็เรอัลมาดริดนะครับที่เหลือไปเจอเจอกันในบ้านนะครับ ขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนครับดูบอลให้มีความสุขดูบอลให้สนุกและเราไว้กลับมาเจอเจอใหม่โชคดีทุกๆท่านทุกๆคนสวัสดีครับ